อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
กราบสวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านครับ ที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้ วันนี้พามาชมเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ นะครับ เป็นเวฟหนึ่งสองห้า นะครับ แต่รูปโฉม เปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ เป็น ทรงเวฟ X นั่นเองนะครับ นี่ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ แต่ ซี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แน่นอนนะครับ เครื่องดีภาษีหกห้า มีเล่มพร้อมชุดโอนนะครับ ภาษีหกห้า ป้ายลำพูนนะครับ โอนได้แน่นอนนะครับ มีชุดโอน ครบชอครบนะครับ รูปโฉมสวยงามนะครับ เดิมๆเลยนะครับคันนี้ สีสันสวยงาม ภาษีกุมภาหกห้านะครับ ขาดมาแล้วประมาณสี่เดือน ระบบไฟครบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แปลกนะฮะ เพราะว่า ถือเป็นรถนอกกระแสนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครนิยมสักเท่าไหร่ เนื่องด้วยรูปโฉมหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่จะเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ เครื่องนิ่งๆ แรงแน่นอนครับ ระบบไฟออกครบนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ระบบไฟ เครื่องดีๆ นิ่งๆ นะครับ ราคาครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวอื่นนี่ ห่างกัน สี่ห้าพัน เลยนะฮะ หรือว่าเกือบหมื่นแล้วครับ รุ่นอื่นก็อาจจะ สองหมื่น อัพนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่คันนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ดิสเบรกหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ สนใจก็ติดต่อมาเลยครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยนะฮะ เวฟ หนึ่งสองห้า เอ็กซ์ นะครับ รถนอกกระแสอีกคันหนึ่ง ใช้งานดีครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่อง รูปลักษณ์ก็คันนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนกับ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ เอกสารพร้อมชุดโอนภาษี หกห้า คันนี้ครับ สวัสดีครับ